เพราะความชอบในกีฬาแล้วก็ให้ความสนุกได้ community ที่ดีด้วยค่ะ อ่าพี่ชื่อกมลพร เลิศฤทธิ์กรชัยนะคะ ตอนนี้อายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ อืมชื่อค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นนักธุรกิจด้วย แล้วก็ทำไมเราถึงแบบผันตัวมาเล่นเล่นเล่นเป็น Pickleball
อาเพราะความชอบในกีฬาแล้วก็ตอนเนี้ยกำลังแบบบูมมากเลยค่ะ ก็เลยมาเล่น Pickleball แล้วมันให้ความสนุกได้ community ที่ดีด้วยค่ะ
อันนี้พี่บีแข่งเป็นประเภทไหนคะ
เป็นประเภท Women Double ห้าสิบ บวก Open ค่ะ
อืมออกคนก็คือสามารถแบบผู้คนภายนอกสามารถที่จะเข้ามาแข่งขันได้หมดเลยถูกไหม
อืม ได้หมดเลย มันจะเล่นตั้งแต่ Intermediate นะคะ แล้วก็ Advanced แล้วก็ Open ค่ะ
ถามนิดนึงกติกาเป็นยังไงบ้างคะพี่บี
กติกานะคะ ทั้งหมดเนี่ยในมาตรฐานมันจะ สิบเอ็ด แต้ม สิบเอ็ด แต้ม แล้วก็ หก แต้มเปลี่ยนฝั่ง
อืม
อ่า ก็พักครึ่งคนได้คนละหนึ่งครั้งค่ะ
แสดงว่าก็คือเล่นแค่เซตเดียว
อ่า ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับการแข่งขัน แล้วก็แต่ละ organize ดูว่ามีกี่คู่ มีกี่เซตอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าหากว่าน้อยเขาก็อาจจะเล่น สอง ใน สาม แต่ถ้าเยอะมันก็จะมีการแบ่งสายเป็น สอง สาย แต่ถ้าเยอะมันก็จะมีหลายสาย สาม สาย หรืออยู่ที่จำนวนผู้เล่นผู้สมัครเข้ามา
แอบเห็นแว่นที่แบบว่าผู้เข้าแข่งขันเขาบางคนเขาใส่แว่นอย่างที่พี่บีมีอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
มันมันมันทำหน้าที่ยังไงบ้าง
ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแว่น เอ่อ Kitchen Blocker นะคะ มันเป็นตัว protect ลูกเพื่อกระทบเข้าลูกตา
อืม
ค่ะ มันสำคัญมากเลย แล้วเราก็สร้างความมั่นใจให้เราได้เล่นต่อไป ถ้าหากว่าลูกมันเข้าตาแล้วเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยค่ะ
แต่ว่าแว่นนั้นคือเห็นว่าแบบมันไม่ได้มีเลนส์ถูกไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ มันไม่เลน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีฝ้าเลยค่ะ
โอเคพี่บีแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเล่น
อืม
Pickleball มามาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรอยากจะฝากอะไรถึงแบบคนที่อยากจะเริ่มเล่น
ค่ะ
Pickleball บ้าง
อา เปิดใจมาเล่นเลยนะคะ สนุกมากเลย เล่นได้ทุกวัย ได้ทุกวัย เริ่มตั้งแต่เด็กน้อยๆก็เล่นได้ ไปยันอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ก็ยังเล่นกันได้ค่ะ
เล่นแล้วดูแบบยังแข็งแรงเหมือนพี่บีด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็จะแข็งแรงไปด้วยกันนะคะ